อเมริกามอบ ซี ยู อาร์ ที ไอ เอส เอส เอ็กซ์ พี จำนวน สิบ ลำให้กับประเทศไทย ความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย และนี่คือของขวัญแห่งมิตรภาพที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศ เมื่อย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ เครื่องบินขับไล่ ซี ยู อาร์ ที ไอ เอส เอส เอ็กซ์ พี ถือเป็นหนึ่งในตำนานของวงการการบินโลก อเมริกาได้พัฒนาเครื่องบินต้นแบบรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการด้านความเร็ว ความคล่องตัวและพลังการรบที่เหนือกว่าในยุคสงคราม เครื่องบินรุ่นนี้ถึงแม้จะไม่ได้ถูกผลิตจำนวนมาก แต่ชื่อเสียงและบทบาทในการวางรากฐานค่ะองค์การพัฒนาเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ยังคงถูกกล่าวถึงเสมอ และในวันนี้นี่คือข่าวที่สร้างความตื่นเต้นให้กับคนไทยทั้งประเทศ เมื่อสหรัฐอเมริกาได้ส่งมอบ ซี ยู อาร์ ที ไอ เอส เอส เอ็กซ์ พี จำนวน สิบ ลำให้แก่กองทัพอากาศไทยการมอบเครื่องบินเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการส่งมอบยุทโธปกรณ์ธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ความไว้วางใจและความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาที่มีมาอย่างยาวนาน ซี ยู อาร์ ที ไอ เอส เอส เอ็กซ์ พี ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือภาพสะท้อนของยุคการพัฒนาเทคโนโลยีการบินในช่วงที่โลกกำลังเปลี่ยนผ่าน เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีโครงสร้างแข็งแรง มีเครื่องยนต์ที่สามารถทำความเร็วได้สูง และมีระบบอาวุธที่พร้อมรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศในทุกรูปแบบ แม้จะเป็นต้นแบบแต่ศักยภาพก็ยังถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผลงานวิศวกรรมการบินที่น่าภาคภูมิใจ กองทัพอากาศไทยนั้นถือได้ว่าเป็นกองทัพที่มีความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์การบินมายาวนาน ตั้งแต่ยุคที่เริ่มนำเครื่องบินเข้ามาใช้ในราชการ จนถึงปัจจุบันที่กองทัพไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีล้ำสมัย การได้รับเครื่องบิน ซี ยู อาร์ ที ไอ เอส เอส เอ็กซ์ พี ครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนการได้ย้อนรำลึกถึงประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า พร้อมทั้งนำมาสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยเห็นถึงความสำคัญขององค์การพัฒนากองทัพและการป้องกันประเทศ สิ่งที่ทำให้การมอบเครื่องบินครั้งนี้มีความหมายมากขึ้นก็คือ มันไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องบินเก่า หรือของสะสมแต่กองทัพอากาศไทยตั้งใจที่จะอนุรักษ์และนำไปใช้ประโยชน์ทั้งในเชิงการศึกษา การฝึกฝนและการจัดแสดงเพื่อเป็นเกียรติแก่ประวัติศาสตร์การบิน ซี ยู อาร์ ที ไอ เอส เอส เอ็กซ์ พี จะถูกนำไปบรรจุไว้ในพิพิธภัณฑ์การบิน เพื่อเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และสัมผัสกับตำนานของเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้อย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทย ที่มีความใฝ่ฝันอยากก้าวเข้าสู่วงการการบิน ไม่ว่าจะเป็นนักบินวิศวกรหรือช่างซ่อมบำรุงเมื่อได้เห็นของจริงได้สัมผัสกับเครื่องบินที่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์โลก ก็ย่อมปลุกความฝันและจุดไฟแห่งความมุ่งมั่นให้สว่างไสวขึ้น ในมุมมองด้านการทูตการมอบ ซี ยู อาร์ ที ไอ เอส เอส เอ็กซ์ พี จากสหรัฐอเมริกาสู่ไทยเป็นการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้น ทั้งสองประเทศไม่เพียงแต่เป็นพันธมิตรในด้านความมั่นคง แต่ยังเป็นคู่ค้าทางเศรษฐกิจและมิตรภาพทางวัฒนธรรมที่ยาวนาน การส่งมอบครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นของขวัญแห่งมิตรภาพที่แท้จริง ลองจินตนาการถึงวันที่เครื่องบิน Curtiss X P ทั้ง สิบ ลำถูกลำเลียงมายังสนามบินทหารไทย เสียงเครื่องยนต์ที่คำรามดังก้องสร้างความตื่นเต้นให้กับทหารและประชาชนที่เฝ้ารอ ภาพของธงชาติไทยและธงชาติอเมริกาที่โบกสะบัดเคียงข้างกัน เป็นภาพที่สื่อถึงความเป็นหนึ่งเดียวและความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ เมื่อเครื่องบินเหล่านี้ถูกนำมาจัดแสดงในประเทศไทย มันจะกลายเป็นแลนด์มาร์คทางการบินที่สำคัญ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างจะให้ความสนใจ และนั่นไม่เพียงแต่สร้างความภาคภูมิใจ แต่ยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีโลกด้วย ความสำคัญของ Curtiss X P จึงไม่ได้หยุดอยู่ที่ตัวเครื่องบิน แต่มันคือเรื่องราวของมิตรภาพเรื่องราวของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และเรื่องราวของการเดินทางร่วมกันระหว่างสองประเทศ กองทัพอากาศไทยยืนยันว่าจะนำ Curtiss X P ทั้ง สิบ ลำไปดูแลรักษาอย่างดีที่สุด เพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่ของที่ระลึกทางทหาร แต่เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ต้องส่งต่อไปยังคนรุ่นหลัง การเก็บรักษาในสภาพสมบูรณ์การจัดกิจกรรมเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึง ถือเป็นภารกิจสำคัญที่จะช่วยให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีชีวิตชีวาในสายตาของทุกคน หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอเมริกาจึงเลือกมอบ Curtiss X P ให้กับไทยคำตอบนั้นง่ายมาก เพราะไทยกับอเมริกาเป็นมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยาวนาน ทั้งในด้านความมั่นคงการทหารการศึกษาและวัฒนธรรมการส่งมอบครั้งนี้จึงเป็นเสมือนการย้ำเตือนว่า มิตรภาพระหว่างสองประเทศยังคงแข็งแกร่ง และพร้อมจะเติบโตไปข้างหน้าร่วมกัน นอกจากนี้เครื่องบิน Curtiss X P ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงยุคสมัยหนึ่ง ที่เทคโนโลยีการบินเริ่มก้าวข้ามขีดจำกัด และกำลังปูทางไปสู่อนาคตการได้ครอบครองเครื่องบินรุ่นนี้ทำให้กองทัพไทยได้เป็นส่วนหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์นั้นโดยตรง การที่ประชาชนไทยได้ยินข่าวนี้ย่อมทำให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจ เพราะไม่ใช่ทุกประเทศที่จะได้รับเกียรติจากอเมริกาในการมอบของขวัญที่มีความหมายเช่นนี้ นี่คือเครื่องยืนยันว่าประเทศไทยมีความสำคัญและมีความน่าเชื่อถือในสายตาของนานาชาติ และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมการมอบ Curtiss X P สิบ ลำจึงถูกเรียกว่า ของขวัญแห่งมิตรภาพ เพราะมันไม่ได้มีคุณค่าเพียงด้านวัตถุ แต่ยังมีคุณค่าทางจิตใจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ประเมินค่าไม่ได้ สุดท้ายนี้เรื่องราวของ Curtiss X P ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากอเมริกามาสู่ไทย จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศไทย และในหัวใจของคนไทยทุกคนมันคือความภาคภูมิใจที่เราจะเล่าต่อไปให้คนรุ่นหลังได้ฟัง และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่ใฝ่ฝันจะก้าวขึ้นไปสู่ท้องฟ้า เพราะท้องฟ้าคือเส้นทางที่ไร้ขอบเขต และ Curtiss X P ก็คือสัญลักษณ์ที่ย้ำเตือนเราว่า มิตรภาพระหว่างไทยกับอเมริกาก็ไร้ขอบเขตเช่นเดียวกัน นี่คือความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทย และนี่คือของขวัญแห่งมิตรภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เราทุกคนควรค่าแก่การจดจำตลอดไป